หมายถึงว่าเวลาลูกบวชเนี่ยแม่จะสามารถเกาะชายผ้าเหลืองได้ไหมก็เกาะได้ แต่เกาะในตอนนั้นเนี่ยก็คือเกาะชายผ้าเหลืองจับชายผ้าเหลืองเฉยๆแต่ไปสวรรค์เนี่ยไปไม่ได้นะคำถามคือเราจะมั่นใจได้ไงว่าตัวเราเองจะได้ไปสวรรค์คำถามคือถ้าเราบวชแล้วเราตกนรกล่ะ เอาแม่ไปด้วยไหมล่ะ แม่อยู่ไหน แม่ตามไปไหมถ้าลูกไปนรก อ๋อแม่อยู่ข้างนอกได้ยินชัดเลยสิอย่างเงี้ยเอาให้ฉ่ำหน่อยไหม คือเวลา คือมันเป็นประเพณีที่ตามกันมาเนี่ยมันเป็นประเพณีมันดีนะไม่ใช่ไม่ดีทำให้คนบวชแต่ประเพณีดีแต่ความเห็นผิดคือไปคิดว่าถ้าบวชแล้วเนี่ย พ่อแม่จะสามารถเกาะชายผ้าเหลืองลูกเนี่ยไปสวรรค์ได้แต่มันลืมคิดไปนิดนึงว่าถ้าลูกไปนรกอ่ะจะตามไปไหมนั่นคือคำถามแม่กับพ่อจะยอมเกาะลูกชายผ้าเหลืองลูกเนี่ยลงนรกพร้อมกับลูกไหมไปไหมมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านกับลูกไปไหมล่ะไปลุยนรกด้วยกันมาจีวรพาตะลุย เอาไหมล่ะไปด้วยกันนะเอาไหมล่ะมันคงไม่มีใครอยากไปใช่ไหมนั่นมันจึงเป็นความเห็นผิดคิดเอาว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถทำให้ชีวิตเราเนี่ยรอดพ้นจากวิบากกรรมได้ถ้าการบวชมันสามารถทำให้พ่อให้แม่เราเนี่ยรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้อาจารย์ถามแล้วคนที่มีลูกผู้หญิงแสดงว่าตกนรกหมดเลยเหรอใช่ป่ะมันไม่สมเหตุสมผลแล้วดังนั้นอันนี้มันเป็นแค่ความเชื่อไม่ใช่หลักสัจจะความจริงตอนนี้ตัดทิ้งได้เลยการบวชเนี่ย เพื่อให้เราเนี่ยไปฝึกฝนอบรมตัวเองเพื่อนำหลักคำสอนนั้นมาบอกสอนแก่แม่พ่อ ถ้าเราสามารถนำหลักธรรมนั้นมาบอกสอนแก่แม่พ่อเราได้ไอ้หลักธรรมนั้นแหละจะสามารถขัดเกลากิเลสความเป็นแม่เป็นพ่อของเรานั่นแหละเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดดังนั้นการตอบแทนไม่ใช่การบวชแต่การบวชแล้วไปปฏิบัติปฏิบัติแล้วได้ผลการปฏิบัตินั้นออกมาบอกสอนแก่แม่พ่อเราเนี่ยเป็นการตอบแทนแต่การไปบวช3 วัน 7 วันแล้วออกมาสึกออกมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้สามารถสั่งสอนพ่อแม่เราให้เข้าใจหลักธรรมะได้อันนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็เป็นเหมือนการให้ทานเป็นเหมือนการบวชไปปกติไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร และอันต่อไปคืออะไรนะ
ที่ผมสงสัยก็คือ การบวชทำไมต้องเป็นนาคก่อน
อ๋อการบวชทำไมเป็นนาคไม่มีโดยพระบัญญัติแล้วไม่มีเป็นนาคไม่มีไม่เกี่ยวอันเนี้ยไปเพิ่มเติมกันเองโดยบัญญัติจริงๆเนี่ยไม่ได้มีอันนี้ไปเพิ่มเติมกันเอง นาคเนี่ยมาขอบวชในสมัยพุทธกาล เมื่อมาขอบวชเนี่ย เขาก็บวชให้ แต่นาคเนี่ยจะคลายตัวกลับไปเป็นนาคเหมือนเดิมเนี่ยก็คือตอนที่หลับหรือตอนเสพกาม ดังนั้นตอนที่พญานาคเนี่ยเสพกามกับตอนหลับเนี่ยมันจะเปลี่ยนกายดังนั้นพอเวลานาคพระเนี่ยบวชเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยก็ตอนนอนก็เลยร่างกายเนี่ยกลับมาเป็นงูงูใหญ่พระมาเห็นก็ตกใจเออามาเธอเสียงดังโวยวายกันไปหมดเพราะงูมันเต็มไปหมดเลยพญานาคก็ตกใจ พอเวลาพญานาคตกใจปุ๊บเนี่ยก็แปลงกายกลับเป็นคน ความรู้ถึงพระเจ้าพระเจ้าก็เรียกพญานาคไปสอนแล้วก็บอกว่าพญานาคเนี่ยคุณธรรมจริยธรรมในชาติปัจจุบันเนี่ยอยู่ในภพของทุคติพญานาคเนี่ยเป็นภพของเดรัจฉานดังนั้นพญานาคเนี่ยจึงไม่สามารถบรรลุธรรมในฐานะของการบรรพชาอุปสมบทได้ มันไม่สามารถเจริญในธรรมได้ พระองค์เลยสอนให้พญานาคเนี่ยไปฝึกทำความเพียรด้วยการรักษาอุโบสถ8ประการคือศีล8แล้วจะได้อัตภาพของการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเร็วขึ้น ดังนั้นพระเจ้าจึงสอนให้พญานาคเนี่ยรักษาอุโบสถแล้วไปทำความเพียรแล้วบัญญัติว่านาคเนี่ยเป็นเดรัจฉานคนที่จะสามารถบวชได้เนี่ยต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นสัตว์เดรัจฉานบวชไม่ได้พญานาคเนี่ยไม่พอใจที่พระพุทธเจ้าตรัสแบบนั้นก็เลยแปลงกายเป็นพญานาคแล้วก็ร้องโหยหวนแล้วก็หายไปในท่ามกลางนั้นดังนั้นพญานาคก็เลยมีคนก็เลยไปแต่งเพิ่มเหมือนความเห็นใจอะว่าพญานาคมาขอบวชนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าไปบวชนาคก่อนละกันก่อนจะเป็นพระไปรักษาอุโบสถแปดประการก่อนอันนี้เรื่องแต่งไม่ใช่เรื่องจริงถ้าตามวัดวารามเนี่ยเขาก็จะยึดตัวเนี้ยเป็นเหตุว่าเรียกว่าบวชนาคแต่ไม่ใช่หมายความว่าพญานาคไม่ได้หมายความบริบทนั้นหมายความว่าก็รักษาอุโบสถแปดประการนี่แหละ รักษาอุโบสถอย่างบางที่ก็จะไม่เรียกว่านาคจะเรียกว่าผ้าขาวไปเป็นผ้าขาวเฉยๆอย่างเงี้ยอันนี้เรื่องการบวชนาคไม่มีไปแห่นาคอะไรก็ไม่มีถ้าไปวัดป่าเนี่ยนุ่งขาวห่มขาวอยู่ประพฤติ พรหมจรรย์รักษาอุโบสถแปดประการเนี่ยอย่างน้อย1เดือนครบ1เดือนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็อุ้มบาตรจีวรเข้าไปขอบวชชาบวชได้เลยไม่มีการเดินแห่นาครอบโบสถ์อะไรไม่มีโปรยทานโปรยอะไรขอบวชเสร็จไม่มีบวชเลยถ้าเป็นวัดป่าก็คือทำตามพระวินัยเลยที่เหลือเนี่ยปรุงแต่งขึ้นเอง